ค่ะ
ขอเสียงกับพี่นิวพี่จิ๋วด้วยคร
น้องักันด้วยค่
บ
เป็นเวอร์ชั่นที่
ะ
ขอบคุณครับ
หาที่ไหนไม่ได้เลยนะ
ครั้งแรกอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ครั้งแรกแล้วครับผม ได้ร้องเพลงร่วมกับพี่นิวพี่จิ๋ว
อ่า
ค่ะ
ตื่นเต้นมาก
ค่ะ
นะครับผม happy มาก
เลยแต่ว่ามันยังไม่พอ
หืม
อ่าใช่เมื่อกี้นี้เป็นเมืองอะไรฮะ
ค่ะ
เป็นเมืองอะไรเอ่ยเมื่อกี้นี้
โอซาก้า
ตะกี้
โอซาก้า
กับฮอกไกโดค่ะ
ค่ะ
ฮอกไกโด
ค่ะ
ใช่แล้ว
ของผมเกียวโต
ฮะ
โตเกียว เกียวโต
เกียวโต ขาดโตเกียว
ค่ะโตเกียว
โตเกียวโตเกียว
อ่ะเรียก
ครับพี่มาแล้วครับครับ
โตเกียวมาเลย
เอากี่ชิ้นดีครับโตเกียว
เอาห้าถุยไม่
ฮะ
ไม่ใช่ขนม
ไม่ได้หมายถึงขนม
ครับผม
ค่ะ
ครับเชิญครับ
ไหนจ๊ะมา
ฮะ
ไหนๆก็มาแบบจัดมินิคอนเสิร์ตที่เรียกว่าใกล้ชิดมากๆ
ครับผม
เราสี่คนนี่หาคิวยากนะ
ใช่
ครับ
หาคิวมาเจอกันยาก
เพราะว่า
เจอกันยากนะครับ
ใช่ จัดพิเศษพิเศษอีกสักเพลงหนึ่งดีกว่า
ดีมากๆ
นะ
เพลงอะไรดีครับ
เพลงอะไรดีล่ะ
Ten Years of Love เป็นไง
<laughs> อัลบั้ม
ดีมาก
อ่
นี้แหละ
ครับ
า
นะร้องได้ทุกคน
เป็นเพลงที่ เป็นเพลงที่พวกเราได้มีโอกาสร้องไว้ในอัลบั้ม ten Years of Love นะครับผมก็เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆครับผมที่จะมอบให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับผมรักของฉันนั้นคือเธอครับ
ค่ะ
คำว่ารักที่เรามีให้ต่อกัน จากวันนั้นไม่รู้ว่านานเท่าไร
แต่รู้ว่ายังเหมือนเดิม ไม่เคยลดไปความห่วงใยมีให้มากมายเรื่อยมา
โลกสดใสทุกทีที่เจอเจอกัน ความคิดถึงของฉันทำงานเสมอ
ไม่เคยเบื่อสักทีที่เจอหน้าเธอโปรดรู้ไว้นะเธอคือคนสำคัญ
ฉันจะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป
ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที
รักเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ไม่ต้องกลัวหัวใจที่ให้กันมา เก็บรักษาไว้แล้วข้างในใจฉัน
ขอให้คำสัญญาไม่ทอดทิ้งกัน ไม่ว่านานแสนนานฉันยังเหมือนเดิม
ฉันจะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี
ขอดูมือสวยๆได้ไหมครับผม
จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที
รักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
รักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป
ฉันจะให้ความรักเรา มันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี จะมีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้ เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที รักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
รักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที
รักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
รักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป